สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .หก ทุกคน กลับมาพบกับคุณครูเบลล่าอีกครั้งในชั่วโมงเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เรื่องใหม่ค่ะนักเรียนเรื่องภัยธรรมชาติ คือ ภัยอันตรายต่างๆที่เกิดแล้วมันก็มีผลต่อผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต ภัยธรรมชาติก็มีหลากหลายรูปแบบอย่างเช่น อุทกภัย อุทกภัยคืออะไรคะ อุทกภัยคือน้ำท่วม วาตภัย วาตภัยคืออะไรคะ ไฟไหม้ อ่าธรณีพิบัติ คืออะไรคะ คือดินถล่ม สิ่งต่างๆเหล่านี้คือภัยธรรมชาติ ภัยธรรมชาติมันเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา เราจึงต้องเรียนรู้ให้รู้เท่าทันภัยพิบัติต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับเราค่ะ วันนี้เรามาดูปรากฏการณ์แรกค่ะ ปรากฏการณ์แรกคือน้ำท่วมหรืออุทกภัย น้ำท่วมเกิดจากอะไรคะนักเรียน เกิดจากการที่น้ำมันท่วมในบริเวณที่แห้ง หรือน้ำมันท่วมในบริเวณที่พื้นที่เป็นพื้นดิน โดย น้ำท่วมมันจะมีสาเหตุหรือการเกิดของน้ำท่วมหลักๆอยู่ประมาณสามอย่าง ก็คือ หนึ่ง เกิดจากน้ำป่าไหลหลาก สอง เกิดจากภาวะน้ำท่วมฉับพลัน แล้วก็ สาม เกิดจาก น้ำขังเอ่อล้น เอ่อล้นจากอะไร เอ่อเอ่อล้นจากน้ำทะเลหนุน เอ่อล้นจากการระบาย การระบายไม่ทัน สิ่งเหล่านี้เป็นตัวการที่ทำให้เกิดน้ำท่วมค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการป้องกันภัยจากน้ำท่วมค่ะนักเรียน มีวิธีการป้องกันยังไงบ้างอ่านักเรียนดูตามหนังสือหน้า สองร้อยห้า นะคะอ่ามีการปลูกพืชคลุมดินเพื่อช่วยดูดซับน้ำ พืชคลุมดินก็คือพืชที่มีต้นเตี้ยๆอยู่บนดิน อย่างเช่นต้นอูบี ต้นอะไรอีกคะ ต้นแตงโม ต้นฟักทอง ต้น ต้นคือต้นไม้ที่มีใบ ใบเตี้ย ต้นเตี้ยเตี้ย แล้วก็ใบมันอยู่บนดิน อ่า มันก็ช่วยให้ช่วยในเรื่องการเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ สอง มันกำจัดสิ่งที่กีดขวางทางน้ำ อย่างเช่นขยะ วัชพืชต่างๆ สมมุติว่าบ้านเราอยู่ใกล้คลอง อ่า สิ่งเหล่านี้ถ้ามีผักตบชวาอยู่เยอะ มีผักบุ้งอยู่เยอะ มีสิ่งกีดขวางอยู่เยอะ เราก็จะต้องขุดมันออกไป ดึงสิ่งเหล่านั้นออกไป บ้านครูนักเรียนน้ำท่วม พอใกล้ๆ พอช่วงเดือนพฤศจิกพอเข้าช่วงฤดูฝนเนี่ย ทางเทศบาลเขาก็จะเอารถแมคโครมามาขุด ขุดให้ให้น้ำอ่ะให้คลองมันน้ำมันเดินได้สะดวก ขุดเอาพวก พวกผักตบชวากาดิบอเจ พวกผักบุ้งกากงที่อยู่เหนือน้ำเขาก็แกะออกหมดเลยนักเรียน เพื่อไม่ให้ขวางทางเดินน้ำมีอะไรอีก มีการขุดคลองอ่ะเมื่อกี้ที่คุณครูพูดเมื่อกี้ การขุดคลองขุดทำไม ขุดเพื่อให้สามารถเก็บน้ำก่อนที่จะระบายออกสู่ทะเล เมื่อในคลองเต็มเขาก็ระบายน้ำออกสู่ทะเล น้ำมันก็ไม่ท่วมบ้านเรือน น้ำที่อยู่เยอะในคลองก็ลอยลงสู่ทะเล อ่าต่อไปการอนุรักษ์ป่าไม้ การปลูกป่าทดแทน แทนพื้นที่ป่าที่สูญเสียไป เพราะว่ารากของต้นไม้ที่อยู่บนภูเขาที่อยู่ในป่า มันจะช่วยดูดน้ำให้ ให้น้ำถูกถูกดูดไปอยู่ใต้ดินทำให้น้ำไม่ ไม่ไหลออกมาสู่บ้านเรือนของคนมากมากนักอ่าต่อไปข้อสุดท้ายการสร้างเขื่อนเพื่อกักเก็บเพื่อกักเก็บน้ำอ่าเพื่อชะลอการไหลของน้ำพอมีนะพอมีช่วงพอช่วงเดือนฝนตกหนักๆนะคะนักเรียนเวลาฝนตกหนักแล้ว น้ำจากที่สูงมันจะไหลรวมที่ต่ำการสร้างเขื่อนมันก็ช่วยทำให้เป็นแหล่งรวมของน้ำได้แทนที่มันจะระบายออกมาสู่ชุมชนออกมาสู่หมู่บ้านมันก็ไปรวมตัวอยู่ที่เขื่อนก่อนเพราะฉะนั้นน้ำที่อยู่คนที่อยู่ในหมู่บ้านก็จะไม่ได้รับผลกระทบจากเรื่องน้ำท่วมคือสิ่งเหล่านี้เป็นวิธีการป้องกันภัยเรื่องน้ำท่วมค่ะ มาถึงภาระงานสัปดาห์นี้ค่ะนักเรียนภาระงานสัปดาห์นี้คุณครูให้นักเรียนเขียนแนวทางในการเฝ้าระวังและการปฏิบัติตนเพื่อให้ปลอดภัยจากเหตุการณ์น้ำท่วมมันจะมีแนวทางในการเราจะมีแนวทางในการปฏิบัติตนอย่างไรถ้าเกิดน้ำท่วม คุณครูให้นักเรียนทำเป็นการบ้านทำยังไงคะแค่นักเรียนจดเนื้อหาเรื่องแนวทางในการเฝ้าระวังและการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยจากน้ำท่วมในหนังสือเรียนหน้าสองร้อยห้า จดหัวข้อนี้จดลงสมุดแล้วส่งเข้ามาถ่ายรูปส่งเข้ามาในไลน์ในส่งให้ถูกอัลบั้มด้วยนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหา เรื่องน้ำท่วม เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ